สองสาวยืนคุยกันอยู่สองคน สักคนหนึ่งเงือบเขาให้
<laughs> นี่คือจะพาไปไหนอะคะ
<laughs> วันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นครับสนุกสนุกครับเป็นการตอบคำถามครับถ้าตอบถูกนี่คือได้ของรางวัลเป็นกาชาเอาไหมคำถามนะครับมีอยู่ว่าอีกาตัวนี้มีสีอะไรครับ
สีดำค่ะ
ถูกต้องแล้วครับเก่งมากๆเลยไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ยว่าจะตอบถูกด้วยขออนุญาตปรบมือให้เลยนะครับ
<laughs> ตบมือได้ด้วยเหรอ
<laughs> ผมปรบมืออยู่แล้วมือไหนหิ้วคุณอ่ะ
โอ้ยพี่
<laughs> คุณได้รับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับ
เข้าใจไหมรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไร
ถ้าเห็นแล้วอย่าตกใจนะคะ
ได้เลย
อุ้ย
โอเคเห็นแล้ว
พามาแล้วก็ต้องพาลำบากพากลับเลยเนี่ยกาชาก็ได้เนี่ยไม่เสียอะไรสักอย่างเลยเนี่ยไอตัวชุบอยู่ตรงกลาง
อะไรอ่ะ เอ้า
โอ้ย
อะไรครับ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ตอบคำถามง่ายๆที่ใครๆก็ตอบได้และได้รางวัลด้วยเอามาอีกาตัวนี้มีขนอยู่กี่เส้น
โอ้โหใครนับได้อ่ะ
ผิดไป
เฮ้ย
อะไรวะคำถามก็มันก็ง่ายๆเหมือนกันปะวะ